สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยจะมาทำ ผัดบวบใส่ไข่นะคะ อันนี้ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะ ทุกคนอันนี้เป็น บวบบ้านหรือเปล่า <laughs> มันช้ำหมดแล้วนะคะ ซื้อมานานแล้ว เราจะมาทำกัน มา ตัดหัว ตัดท้าย แล้วก็ขูดค่ะ ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ เอามาตัดเลยค่ะ ตัดตามใจชอบเลยนะ อันนี้ก็ทำแบบนี้ นี่ แล้วก็เอาลงไปแช่น้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนหมดเลย นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เอาไปล้างน้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาปอกกระเทียมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ กลีบเล็กนิดเดียวค่ะ สับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ นิดหน่อยนะคะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ พอเดือดแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ คนให้กระเทียมเราส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ไข่ทั้งหมด 3 ฟองนะคะ คนไข่ให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ พอได้ไข่ประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะใส่บวบที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันจนกว่าบวบจะสุกหรือนิ่มนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอคนไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตามใจชอบนะคะ บวบของเราก็เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ สัก2ช้อนชานะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ1ช้อน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ขอเพิ่มซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ รสชาติประมาณนี้ค่ะ บวบของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ นิ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ